ปิดเกต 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 ฝั่งนี้ ปิดเครื่องไว้ ถอดสายสีเหลืองออก ตาให้ดู ว่าเข็มขยับไหม ทิ้งไว้หนึ่งถึงสองนาทีถ้าเข็มไม่ขยับให้เติมน้ำมันคอมเข้าไปแปดสิบซีซี เอาขวดมา ไปเติมไปเอาเบิกขวดใหม่มา แปดสิบมิลลิลิตร
ขยับไหม ไม่ขยับยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยในห้อง เดี๋ยวค่อยคุยกันมา เจาะรู อ่ะเวลาตวงตวงเข้าไปเต็มแม็กเลยตวงเข้าไปเยอะๆเลยเนี่ยตวงเข้าไปเยอะๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราให้ดูดูข้อนี้คือแปดสิบซีซีเอ้า เติมเข้าไปเยอะๆเฮ้ยจะเททิ้งทำไมเล่า อันเดียวกัน
น้ำมันเมื่อวานนะ
ไม่ใช่น้ำนะน้ำมัน
ไม่รู้อาจารย์ผมก็ไม่แน่ใจ
ก็บอก ก็บอกให้เทเข้าไปแค่นี้แค่ขีดนี่ เอา
เมื่อวานไม่ได้มา
เอา
เขาเป็นห่วงรถ
เทเข้าไป
ผมไม่ได้มาเมื่อวานผมไม่รู้ด้วยเนี่ย
เอาก็วันนี้สอนให้ไงไม่มาเมื่อวานก็วันนี้ก็เรียนรู้ไง เรียนรู้ทำระบบน้ำยาสำหรับคนไม่รู้ให้มันรู้วันนี้ ถ้ามันรู้ไม่รู้วันนี้แล้วมันจะรู้วันไหนวะ
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเออ
งัดงัดออกเลยงัดออกเลย
นั่งเลย นั่นแหละ ให้มันมีลมช่วยโอเค
เติมให้พอดีกับขีดขีดบนเลย ลองเช็คยอดดิ กี่คนเนี่ยลองนับคนเนี่ยเดสอสาเซอนับ
หนึ่ง สอง สาม
สี่ สี่แล้วห้า
หก
แปดเก้าสิบ
สิบหนึ่งเอ็ดสอง
สาม
สิบสี่
สิบห้าสิบหกสิบหก
หายไปในสี่คน
เดินแบบ
มี มีให้ทำคอมหนึ่งคน ก็สิบเจ็ดแล้ว อ่า ไหนไหนกลุ่มหนึ่งยกมือขึ้นเฉพาะกลุ่มหนึ่ง นับได้กลุ่มหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่ง
ผมจะเช็คยอดไม่ต้องไม่ต้องนับเอาเลยกลุ่มหนึ่งยกมือ
หนึ่ง
ไม่ต้องนับหนึ่งสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดกลุ่มหนึ่งมีแปดคนเดี๋ยวผมไปเช็คยอดข้างบนว่ามันหายไปไหนกลุ่มสอง นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จานนับไม่
แปดเก้า
ทางนู้นอีก
ฮะ
นี่ไงผู้หญิงอ่ะ
กลุ่มสองครบเหรอ
ครับ
หนึ่ง
เอานับไปนับไป
ห้า หกเจ็ด
นั่นไงอีกอ่ะ
เอ้าทำไมมีเจ็ดคนวะ
โอ้จานนับ
การนับผิดหรือเปล่า
ได้สิบอยู่นะ
ฮะ
อะไรอาจารย์
นับไหมอาจารย์จะเอายกมือยกมือยก
กลุ่มไหนกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มสองยกไหมหนึ่งสอง
ยกทียกมือทียกทียกมือ
สามสี่ห้า เจ็ดแปดไอ้แปดเท่ากันเหรอ แปดเท่า ในห้องทั้งหมดมีกี่คนอ่ะ ตอนนี้ เท่ากับแปดแปดโอเคเดี๋ยวเช็คยอดอ่ะ เติมมันคอมจุ่มลงไปห้ามสายโผล่ ห้ามสายโผล่จุ่มเข้าไปปั๊บ เปิดวาล์ว เปิดปุ๊บนะแค่นี้นะ น้ำมันคอมแค่นี้นะ เติมแค่ขีดเดียวแปดสิบซีซีเติมปุ๊บมันดูดเข้าไปจวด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  จวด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  ห้ามสายโผล่ ถ้าสายโผล่อากาศเข้า เดี๋ยวงานเข้า โอเค อีกแป๊บหนึ่งสิใจเย็นจะครบแล้วแปดสิบซีซี วางให้มีอีกแค่นี้ เอาพอปิดวาล์ว เอาน้ำมันมา
น้ำยา
ไม่ใช่น้ำน้ำยามา นี่แล้วถอดออกมาน้ำมันอยู่เต็มสาย
ต้องยกขึ้น
ไม่ใช่ไม่ต้องยกขึ้นเนี่ยดึงออกมาเลยเอาส่งขวดไป
มันเลอะ
ตอนนี้มันนี่
นี่น้ำมันมันเต็มสายน้ำมันเต็มไม่ไม่ไม่มีอากาศใช่ไหมเนี่ย
ก็มาใส่
ใส่เลย หมุนเนี่ยหมุนหมุน น้ำมันเต็มสายไม่มีอากาศ ครับ แล้วเปิดวาล์วครับอ่าลำดับขั้นตอนเปิดวาล์ว เปิดสิ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดไล่
เอา
ไปเลย
ไม่ต้องไล่อากาศเปิดวาล์วหรือเปิดน้ำยาเข้าไป
เปิดน้ำยาเปิดน้ำยาเข้าไปเลย
เปิด
อีกฟังไหมอีกฟังไหม
เปิดเข้าไป เปิดเข้าไปจนกว่าเข็มจะขึ้นมาที่ประมาณห้าสิบ พี เอส ไอ เนี่ยเนี่ย เนี่ยยังไม่ถึงห้าสิบ ห้าสิบนี่คือแรงอัด พี เอส ไอ จี แรงของน้ำยาไม่เกี่ยวคอมถ้าเกิดเป็น พี เอส ไอ จี เอ
ก็คือตอน run
เอออะไรเนี่ย
อ่าตอนคอมทำงาน
P S I G P S I A
A A คือตอนคอมทำงานครับ Action
Action ห้าสิบ อ่ะเกิดแล้ว ติดเครื่องติดเครื่องติดเครื่องเปิดแอร์
จวด
จวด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 เราจะรู้ได้ไงว่าคอมทำงานป่ะเมื่อเข็มลงเมื่อเข็มลงเอออ่าด้านด้าน low ลงด้าน high ขึ้น low ลง high ขึ้น อ่า low ลง high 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 ขึ้นแล้ว อ่ะ high ขึ้นเปิดวาล์วตรงนี้ เปิดวาล์วไป เปิดวาล์วไปเอานี่ ขึ้นบนโต๊ะเดี๋ยวเหยียบ เอาขึ้นบนโต๊ะ ทีนี้ใครถือเทอร์โมมิเตอร์อยู่ เอาเทอร์โมมิเตอร์ไปวัดความเย็นข้างใน
ครับยังยังไม่ขาด
อะไร ใครใครไม่เคยเติมใครไม่มีความรู้เรื่องการเติมยามาลองไปลองเติม ไม่ต้องไปอะไร
ยังไม่เย็นเลย
เท่าไหร่นะ
เยอะเยอะไปเลย
ตอนทีละสิบเนาะ
ครับ แล้วคุณจะเติมแล้วใครทำไมวะ ก็เรื่องของ
อันนี้มันยังไม่เย็นเลย
นั่นคือเขากำลังทำสิ่งที่ไม่ดี ตอนนี้คือคุณมาเรียนแล้วคุณต้องเรียนแบบให้ถูกวิธี
มาแล้วมาแล้ว
คุณเห็นมาเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นบางที
เย็นไหม
มัน
เย็นเย็น
เข้าใจไหม